จากเสาไฟต้นแรก สู่แสงสว่างและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคน สิ่งหนึ่งที่เรายึดถือมาเสมอ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจ ทุกวิกฤตที่เราร่วมฟันฝ่า เพื่อทุกชีวิตที่ต้องการแสงสว่าง ไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายหรือช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดไหน เราอยู่เคียงข้างคนไทยมาตลอด หกสิบ ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย